นะครับทุกคน คลิปนี้ เราจะพาไปขึ้นจุดชมวิวเขากะโหลกกันครับอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นทางเขากะโหลกครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตามเส้นทางนี้ไป จนถึงจุดชมวิวของเขากะโหลกเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่แต่ก็พาให้เมื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มีป้ายเตือนอยู่ข้างล่างนะครับว่า ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง เดี๋ยวเราจะให้ดูไปเรื่อยๆเส้นทางศึกษาธรรมชาติโอ้โหทางค่อนข้างชันนิดนึง แต่ก็จะมีเชือกให้เราพยุงตัวไว้ตลอดทางอยู่เหมือนกันโอเคอยู่นะเนี่ยและนี่คือเส้นทางนะครับเราต้องเดินไปตามเส้นทางนี้ เส้นทางเขาทำไว้ดีนะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เดินไม่ลำบากอ่ะแล้วก็จะมีเชือกไว้ช่วยพยุงตัว ต้นไม้ก็มีให้จับตลอดทาง ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำ ขึ้นมาแค่นี้ก็หอบแล้วครับ ว้าวสุดยอดตรงนี้ อีก130 เมตร เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นถ้ำลอด ไม่ใช่ถ้ำลอด <laughs> จุดที่เราต้องลอดลงไป เขาเรียกว่า นี่ ลอดถ้ำเราจะต้องลอดไปในถ้ำเนี่ย เดี๋ยวเราจะลอดถ้ำนี้กันครับ โอ้ ดูด้านหน้า เดี๋ยวเราต้อง ลอดต่อโอ้โห สุดยอดครับตรงนี้ เตี้ยมากครับเราต้อง ก้มแบบ ก้มสุดๆอ่ะ ไปทางไหนต่อ อ๋อ เดี๋ยวต้องลอดถ้ำนี้ลงไปอีก สวยมาก ข้างในเป็นห้องโถงใหญ่เลยอะดูดิ โอ้โห ด้านบนสวยมาก นะครับอีก100 เมตร นี่คือทางที่เราต้องเดินขึ้นไป เป็นหิน แต่ค่อนข้างเดินง่าย เดินไม่ยาก เขาจะมีลูกศรบอกตลอดทาง มันเลยทำให้เดินง่ายขึ้น ไม่ต้องกลัวหลง ไปต่อครับ ไปตามทาง บอกแล้วว่า อย่าพยายามเงยหน้า มากจนเกินไป เราจะต้องเดินลงไปตามทางนี้ครับ ไปทางนู้นเรื่อยๆ โอเคอยู่ ด้านหลังนี่เป็นเหมือนถ้ำนะ ข้ามไปดูหน่อยดิ เป็นโถงถ้ำมาทุกคน ดูดิ เป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่ ทางลงค่อนข้างชันนะดู ไม่น่าจะลงไปได้ ถึงลงไปได้ก็คงไม่ลง โอเคเราเดินทางกันต่อ ไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ ระบุไว้ว่าห้ามออกนอกเส้นทางโดยเด็ดขาด ทุกย่างก้าวต้องใช้ความระมัดระวัง ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นโถงถ้ำเหมือนกัน ตรงนี้จะมีบันได เดินขึ้นไปข้างบนนู่น โอเคไป ตรงจุดนี้ก็เดินง่ายอยู่นะ เราอิงกำแพงผาไว้เรื่อยๆ โอ้แค่นี้ก็ เหงื่อแตกเหงื่อแตนละ เท่าที่เดินมานี่เรายังไม่เจอใครเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าจะถึงแล้วครับ จุดชมวิวเขากะโหลก โอ้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันโอ้ตรงนี้สวย นี่ เป็นเหมือนเป็นช่องผา เป็นช่องผาสวยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ลึกมากเลยนะด้านล่าง มีหินก้อนหนึ่งค้ำไว้ด้วย สวยมาก ไปครับ เดินทางต่อ ถึงแล้ว จุดชมวิวทิวทัศน์ โอ้โห ไม่มีใครเลยทุกคน เหมือนกับว่า เขาไม่ขึ้นมากันอ่ะ โอ้ย โอ้โห บอกเลยว่า ใครไม่ขึ้นมานี่พลาด จุดชมวิวสวยๆซะแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนู้นนะ บอกเลยว่าสวยมากข้างหน้า ด้านล่างเป็น ทะเลปราณบุรี กว้าง พาโนรามาเลยอ่ะ โหบอกได้เลยว่า วิวสวยมาก ทำไมคนขึ้นมาดูน้อยจังทำไมบนนี้คนขึ้นมาน้อยจัง ถือว่าโอเคอยู่นะตรงนี้สวยดี โอเคครับ พอหอมปากหอมคอนี่คือจุดชมวิวเขากะโหลกเดี๋ยวเราจะลงกันโดยใช้เส้นทางเขาเรียกว่าทางลงหาด เดี๋ยวเราลงด้านล่างกัน โดยเราจะใช้เส้นทาง นี่ครับ ทางลงหาด ท้าทายครับสำหรับคนชอบเดินเขาถึงแม้จะเป็นเขาเล็กๆระหว่างทางเราก็จะ ได้ยินแต่เสียง จิ้งหรีดเล่ไล่ร้องโอ้โห เสียหลักนิดนึงครับเกือบไป เผลอไม่ได้เลยนะครับเส้นทางแบบนี้ ห้ามเผลอแม้แต่นิดเดียว โอ้โห แต่ตรงนี้สวยนะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวทะเลอีกหนึ่งวิว เดี๋ยวเราจะไต่ลงไปตามนี้เรื่อยๆไป ทางลงค่อนข้างชันนะ เดี๋ยวเราจะค่อยลงไปแต่เราจะต้องจับเชือกนี้อยู่ตลอดเวลาเอาไว้ช่วยพยุงตัว ค่อยๆลงไป ด้านข้างนี้เราสามารถอิงกำแพงผาไว้เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้เราจะเจอโถงถ้ำอีกหนึ่งโถง ถ้ำค่อนข้างชื้นนะ ได้กลิ่นความชื้นของถ้ำจริงๆก็ลงไปได้นะแต่ว่าเราไม่ลงไม่มีใครลงเป็นเพื่อน <laughs> เรื่องของเรื่องมาคนเดียวด้วย เดินลงไปเรื่อยๆ โอ้ ได้ยินเสียงคลื่นทะเลละ เหมือนกำลังจะถึงหาด โอ้ เหมือนต้องฝ่าดงตะบองเพชรไปเลยตรงนี้ เสียงจักจั่นเลไล จะเห็นเชือกตลอดทางนะครับเอาไว้พยุงตัว เพื่อความปลอดภัย โอ้ย เซเข้าดงตะบองเพชร สนุกอะถ้าเซ เข้าดงตะบองเพชรเนี่ย เล่นเอาเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เล่นเอาเหงื่อหยดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห ทางลงค่อนข้างชัน ออกแนวลื่นๆนิดๆด้วย ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทุกคนเราเห็นชายหาดละ แต่ว่า เราต้องใช้ความระมัดระวังในการลง อย่างชันน่ะ โอ้โห ดูด้านล่าง ดูครับ ต้องค่อยๆลง เล่นเอาเหงื่อหยดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อีก60 เมตร บอกได้เลยว่า สวยงาม เหมาะสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบ การเดินป่าไต่เขา เป็นอย่างมาก จุดนี้ โอ้โห ได้ยินเสียง นักท่องเที่ยว ดูเหมือนเราจะเจอนักท่องเที่ยวด้านล่างแล้วครับ เรากำลังขึ้นมา แต่เรากำลังเดินสวนลงไป ถึงแล้ว
น้ำไปได้ไหมครับ
ไปลงฝั่งนู้นนะ
ลงฝั่งที่จอดรถเหรอ
ใช่
ไปได้
มีจุดชมวิวอยู่ข้างบนเหงื่อหยดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เราก็ลงต่อที่ทักทายกับวัยรุ่นส่วนเราเพิ่งจะมาถึงครับโอ้ยสวยมากครับตรงนี้ บอกได้เลย ใครไม่มานี่พลาด ถึง เราลงต่อ เดี๋ยวเราจะต้อง เดินไปตามชายหาดตรงนี้ ซึ่ง เปียกแน่นอนครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ริมหน้าผา สวยอะดูดิ